ก่อนหน้านี้นะครับเราได้เรียนรู้การใช้ส่วนประกอบต่างๆ ได้ทำความรู้จักส่วนประกอบต่างๆ ของโปรแกรม Photoshop ไปแล้วนะครับสำหรับใน EP นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าถ้าเราจะใช้ selection เนี่ยมันจะมีขั้นตอนในการใช้ยังไงนะครับ เริ่มต้นนะครับเราก็เปิดโปรแกรม Photoshop ขึ้นมานะครับ ในพื้นที่บริเวณส่วนนี้นะครับ ก็คือการบันทึกไฟล์งานหรือว่าไฟล์ภาพที่เราเคยปรับแต่งเอาไว้นะครับ สมมติว่าเราจะนำไฟล์นี้นะครับมาทำงานกัน แล้วก็คลิกเลือกไปที่ไฟล์นี้ได้เลยนะครับ เมื่อไฟล์รูปภาพถูกเปิดขึ้นมานะครับ เราก็จะไปทำความรู้จักกับเครื่องมือ 2 เครื่องมือกันก่อนนะครับ เครื่องมือตัวแรกนะครับก็คือ Move Tool นะครับ เมื่อเราคลิกแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะของลูกศรนะครับที่มี ลูกศรสี่ทิศติดมาด้วยนะครับ ใช้ในการขยับเขยื้อนเคลื่อนย้ายนะครับ แต่ตรงนี้ยังมองภาพไม่เห็นนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูเครื่องมือตัวที่ 2 ขอเรียกว่าเป็นชุดที่ 2 ก็แล้วกัน เนื่องจากว่าถ้าเราคลิกเมาส์ค้างที่เครื่องมือใน ชุด selection ตรงนี้เนี่ย ก็จะปรากฏ ชุด selection ขึ้นมาให้เราเลือกนะครับ สมมุติว่าเราจะใช้เครื่องมือ selection ตัวแรกนะครับ ชื่อว่า rectangular marquee tool ตรงนี้นะครับ เราคลิกเลือกไปเลยนะฮะ หลังจากนั้นนะครับ เมาส์ก็จะกลายเป็นบวกเล็กๆนะครับ เราจะใช้ selection เนี่ย เราก็ทำการคลิกเมาส์ค้างนะครับ แล้วก็ลาก นะ ลากให้เป็นลักษณะที่เราต้องการ อย่างตัวที่เป็น เครื่องมือตัวแรกตัวนี้นะครับ ที่ชื่อว่า rectangular marquee tool ตัวนี้นะครับ ลักษณะการสร้าง selection ของเขาเนี่ย ก็จะเป็นในลักษณะของกรอบสี่เหลี่ยมในลักษณะแบบนี้ครับ แน่นอนครับคำถามที่ตามมาก็คือว่า selection เนี่ยเราสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรนะครับ อยากจะบอกว่า selection เนี่ยนะครับ สร้างขึ้นมาด้วยหลาย ๆ วัตถุประสงค์นะครับ ยกตัวอย่างเช่น เราอาจจะสร้าง selection เป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ แล้วเราก็เทสีลงไป เครื่องมือที่ใช้ในการเทสีก็คือ Paint Bucket Tool นะครับ เมื่อคลิกไปแล้วนะครับ เขาก็จะไปเอาสีทางด้านล่างเนี่ยมาเท ซึ่งยังไม่ต้อง สนใจรายละเอียดตรงนั้นนะครับ การเทคือการคลิกลงไปนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว เมื่อเราคลิกลงไปในพื้นที่ที่เราทำ selection เอาไว้เนี่ยนะครับ ก็จะปรากฏสีเฉพาะในส่วนที่เราทำ selection นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้เราเห็นภาพมากขึ้นนะครับว่า selection เนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรนะครับ กรณีแรกนะครับ เราสร้าง selection เพื่อเลือกพื้นที่ส่วนที่เราจะทำงาน เพราะฉะนั้นสังเกตว่าเวลาที่เราเทสีลงไปแล้วเนี่ย พื้นที่ที่อยู่นอก selection เนี่ยก็จะไม่ได้รับผลกระทบนะครับ เพราะฉะนั้นสีก็จะปรากฏอยู่เฉพาะในส่วนที่เราได้ทำ selection เอาไว้ เรามาดูการใช้ selection ในลักษณะอื่นกันต่อนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการยกเลิกการเทสีตรงนี้ไปก่อนนะครับ การยกเลิกการเทสีนั้นก็เพียงแค่กดปุ่ม Ctrl ที่คีย์บอร์ดค้างเอาไว้แล้วก็กดตัว Z นะครับ ก็จะเป็นการยกเลิกการกระทำครั้งล่าสุดนะฮะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าหากว่าฝึกฝนใช้งานบ่อยๆ ให้คล่องแล้วเนี่ยเราก็จะไม่ต้องมานั่งใช้เมนูในการคลิกเลือกแล้วก็ ให้โปรแกรมนั้นทำงานตามที่เราต้องการ เพราะฉะนั้นการกดปุ่มต่างๆ บนคีย์บอร์ดเข้ามาช่วยเนี่ยเป็นคีย์ลัดเนี่ยก็จะช่วยให้เราทำงานได้เร็วมากขึ้นนะครับ เราจะมาใช้ selection นะครับ คัดลอกพื้นที่ตรงนี้เนี่ย ไปทำงานชิ้นใหม่กันนะครับ โดยตอนนี้นะครับณขณะนี้เนี่ยเราได้ทำการเลือกพื้นที่บริเวณส่วนนี้เอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราไปที่เมนูไฟล์แล้วก็เลือก New นะครับเพื่อสร้างงานชิ้นใหม่ขึ้นมานะฮะสมมติว่าผมใช้ขนาดตามที่กำหนดไว้ตรงนี้เลยนะครับ ก็คลิกที่ปุ่ม Create เราก็จะได้งานชิ้นใหม่ขึ้นมาในลักษณะแบบนี้นะครับ สังเกตบริเวณทางด้านบนนะครับ แท็บแรกก็คือเป็นแท็บรูปภาพที่เราได้ทำการสร้าง selection เอาไว้ แท็บที่ 2 คือชิ้นงานที่เราสร้างขึ้นมาใหม่เมื่อสักครู่นี้นะครับ ถ้าได้ดู EP ที่ 1 กับ EP ที่2เนี่ยก็จะเข้าใจมากขึ้นนะครับ ใน EP 3เนี่ยเป็นเรื่องราวที่ต่อจาก EP ที่ 1 กับ EP ที่ 2 นะครับ ทีนี้ selection ที่ผมบอกว่า อีกหนึ่งวิธีนั่นก็คือเราจะทำการคัดลอกพื้นที่ที่อยู่ภายใน selection เนี่ยไปใช้งานนะครับ เราทำ selection ไว้แล้ว เราก็ไปที่เมนู edit แล้วก็เลือก copy นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ไปคลิกที่ งานชิ้นใหม่ที่เราสร้างขึ้นมา และเราก็ไปที่เมนู edit แล้วก็เลือก paste แบบนี้นะครับ ก็จะเห็นว่า ภาพที่เราเลือกพื้นที่ที่เราเลือกเนี่ย ก็จะมาปรากฏอยู่ในชิ้นงานชิ้นใหม่ที่เราได้สร้างเอาไว้นะครับ ในชิ้นงานชิ้นใหม่ตรงนี้นะครับ สามารถที่จะเลื่อน ภาพที่เรา Copy มาได้ นะฮะ สังเกตที่งานชิ้นใหม่นะครับ ในทุกๆ ครั้งที่เราสร้างงานชิ้นใหม่ขึ้นมาเนี่ยบอกแล้วว่า background จะปรากฏขึ้นมา พร้อมกับรูปภาพหรือว่างานชิ้นใหม่ที่เราสร้างนะครับ และเมื่อเราได้นำ พื้นที่ส่วนที่เลือกจากในรูปภาพเนี่ยมาวางในงานชิ้นใหม่เนี่ยเขาก็จะมี layer ที่ 1 ปรากฏขึ้นมา ตรงนี้ก็ยังไม่ต้องงงนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มเติมให้ใน EP ต่อไปนะครับ ใน EP นี้ให้รู้กันก่อนว่า selection นั้นทำงาน ได้หลายลักษณะ ซึ่งตรงนี้เป็นลักษณะที่ 2 นั่นก็คือ การเลือกพื้นที่แล้วเอาไปทำงานร่วมกับงานชิ้นใหม่ เวลาที่เรานำ พื้นที่จากรูปภาพมาไว้ในงานชิ้นใหม่เนี่ยสังเกตนะครับว่าบางครั้งนะครับภาพ ที่เรานำมาวางในงานชิ้นใหม่เนี่ยก็คือพื้นที่ที่เรามานำมาวางในงานชิ้นใหม่เนี่ยนะครับมันมีขนาดใหญ่เพราะฉะนั้นเราจำเป็นนะครับที่จะต้องย่อให้เล็กลงนะครับการย่อให้เล็กลงเนี่ย เราก็จะต้องใช้ปุ่ม Ctrl เข้ามาช่วยนั่นก็คือปุ่ม Ctrl T นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้กดปุ่ม Ctrl T ที่คีย์บอร์ดแต่ก่อนกดนะครับให้ไปดูตรง Layer 1ไปเช็คให้เรียบร้อยก่อนนะครับว่าณขณะนี้เราได้คลิกเลือกที่ Layer 1อยู่นะครับการคลิกเลือกที่ Layer 1อยู่เนี่ยสังเกตมันก็จะเป็นเงาๆแบบนี้ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าณขณะนี้เราอยู่ในพื้นที่ส่วนใด เช่นถ้าเราไปคลิกที่ Background Background ก็จะเป็น มีเงาๆเป็นสีเทาๆปรากฏขึ้นมาเป็น สัญลักษณ์นะครับว่าณขณะนี้เราอยู่ที่ Background แต่ถ้าเราคลิกที่ Layer 1เนี่ยณขณะนี้เรากำลังจะทำงานกับ Layer 1นะครับเพราะฉะนั้นแถบสีเทาๆตรงนี้ก็ จะไปปรากฏที่ Layer 1นะฮะตรงนี้สำคัญนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าเราคลิกไม่ตรงพื้นที่ที่เราจะทำงานเวลาเราสั่งการโปรแกรมด้วย ปุ่ม Ctrl หรือว่าการคลิกเมาส์เนี่ยก็อาจจะเกิดการผิดพลาดขึ้นมาได้นะครับแต่ว่า Photoshop ในเวอร์ชั่นใหม่ๆนะครับ เขามีความฉลาดนะครับเช่นเราคลิกที่ Background นะครับ เขาก็จะยกเลิกการเลือก Layer 1ไปนะครับแต่ถ้าเราไปคลิกที่ภาพเขาก็จะมาเลือกที่ Layer 1ให้นะครับแต่การคลิกที่ Background สังเกตนะครับว่าณขณะนี้เนี่ยเขาไม่ได้ทำการเลือก Layer 1หรือว่าเลือกที่ Background เพราะฉะนั้นเราก็อย่าลืมคลิกที่ Background ด้วยเพื่อเป็นการเลือกว่าเราจะทำงานกับ Background นะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะทำงานกับ Layer 1เราต้องกลับไปคลิกที่ Layer ที่ 1 เหมือนเดิม หลังจากนั้นนะครับเราก็กด Ctrl T ที่คีย์บอร์ดได้เลยนะครับสังเกตว่าณขณะนี้นะครับ พื้นที่เนี่ยที่เราได้นำมาวางเนี่ยก็มีปุ่มปรากฏขึ้นมานะครับเราสามารถนำเมาส์ไปคลิกค้างที่ปุ่มนี้แล้วก็ลากเข้ามานะครับเพื่อให้ พื้นที่ที่เราเลือกมาวางนั้นมีขนาดที่เล็กลงจะได้เห็นได้ทั่วถึงนะฮะหลังจากนั้นก็นำเมาส์เข้ามาในพื้นที่ บริเวณที่เป็น พื้นที่ที่เราเลือกมาคลิกเมาส์ค้างแล้วก็ลากขึ้นไป แบบนี้ครับ พอถึงพื้นที่ที่เราต้องการจะวางแล้วเราก็ปล่อยเมาส์นะครับเพียงเท่านี้นะครับพื้นที่ก็จะถูกย่อเข้ามาเรียบร้อยแล้ว แต่ทั้งหลายทั้งมวลตรงนี้นะครับยังไม่ต้องงงนะครับผมต้องการที่จะให้เห็นภาพเท่านั้นว่า selection เนี่ยสามารถทำอะไรได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมาสรุปกันนะครับว่า selection เนี่ย เวลาที่เราสร้างเขาขึ้นมาแล้วเนี่ยเราสร้างเพื่อ ทำงานภายในพื้นที่ที่เราเลือกแล้วก็ เราสามารถที่จะคัดลอกพื้นที่ที่เราทำงานตรงนี้ ไปวางบนงานชิ้นใหม่ได้นะครับ หรือไปวางบน ภาพอื่นๆด้วยก็ได้ ตรงนี้เป็น เบสิกขั้นพื้นฐานในการที่เรา จะไดคัตตัดต่อในอนาคตนะครับ เพราะว่า selection เนี่ยมีอยู่หลายเครื่องมือไม่ได้มีเครื่องมือ ชุดนี้เพียงชุดเดียวยังมีเครื่องมืออื่นๆอีกมากที่เราจะต้องเรียนรู้ แต่เพื่อให้เราเข้าใจได้ง่ายๆเนี่ยเราจะไปกันแบบช้าๆ ค่อยๆเรียนรู้ไปทีละ เครื่องมือนะครับ ว่าเครื่องมือตัวนี้ใช้ทำอะไร เครื่องมือตัวนี้ใช้ทำอะไร ก็จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถเข้าใจ Photoshop ได้มากขึ้น มาดู selection อีกหนึ่งตัวนะครับ ที่เป็น ลักษณะของวงกลมนะครับ คลิกเมาส์ค้างที่ ชุดเครื่องมือ selection ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเลือก Elliptical Marquee Tool ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เมาส์ก็เป็นลักษณะบวกเล็กๆเหมือนเดิมนะครับ เราคลิกเมาส์ค้างแล้วก็ลาก เราจะได้วงกลมแบบนี้ขึ้นมานะครับ ลากเข้าลากออกแล้วแต่ว่าเราต้องการจะให้กลมหรือให้รีก็แล้วแต่เรานะครับ อาจจะสังเกตส่วนที่เป็นตัวเลขนะครับ ที่เป็น W กับตัว H นะครับ ซึ่ง บอกถึงความกว้างกับความสูงนั่นเอง ถ้าเท่ากันก็เป็นวงกลม อะไรทำนองนั้นนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวก็จะมี ปุ่มคีย์ลัดเข้ามาช่วย แต่ใน EP นี้นะครับ ผมปล่อยก่อน จะให้ดูเรื่องของ selection อย่างเดียว ยังไม่ต้องดูเรื่องอื่นนะครับ ค่อยๆเรียนไปแล้วก็จะเข้าใจได้มากขึ้น ก็จะเป็นในลักษณะของการสร้าง selection ที่เป็นวงกลมแบบนี้นะฮะ หลังจากนั้นไปดูนะครับ ตอนนี้เรายังอยู่ที่ layer ที่1นะครับ เราจะทำงานกับ layer ที่ 1 จะไม่มีผลกับ background นะครับ เรากดปุ่ม delete ที่คีย์บอร์ด จะเห็นว่า layer ที่1เนี่ยที่เป็นพื้นที่ที่เราไปคัดลอกมาแล้วเรามาวางตรงนี้เนี่ยจะถูกลบออกไปนะฮะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งลักษณะในการทำงานของ layer นะครับ ก็คือนอกจากที่เราจะเทสีได้ นอกจากที่เราจะทำการคัดลอกพื้นที่มาสร้างงานใหม่ได้แล้วเนี่ย เราก็ยังสามารถที่จะลบได้นะครับ แต่การลบนั้นก็จะเกิดขึ้นกับ layer ที่เราเลือกนะฮะ ทีนี้ถ้าเราจะทำงานต่อนะครับ การไปทำงานต่อเนี่ย เราก็มักจะไปที่จุดเริ่มต้นของเครื่องมือเสมอ นั่นก็คือตัว move tool นะครับ แล้วเราก็ขยับ แต่สังเกตไหมครับว่า เราขยับไปแล้วเนี่ย มันก็ยังมีตัว selection เนี่ยปรากฏอยู่นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเราไม่ทำการยกเลิก selection ตรงนี้ เราไปทำงานอื่นๆเนี่ย มันจะเกิดปัญหาก็คือมันจะไม่เป็นไปตามที่เราต้องการนะครับ ในพื้นที่ที่เราจะทำงาน เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการยกเลิกการเลือกตรงนี้ซะก่อนนะครับ วิธีการในการยกเลิกการเลือกก็คือไปที่เมนู select แล้วก็เลือก deselect แบบนี้นะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็จะเห็นว่าไม่มี selection ปรากฏแล้วนะฮะ พอไม่มี selection ปรากฏแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะไปทำงานอื่นต่อได้นะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือภาพรวมของการใช้ selection ที่เป็น Rectangular Marquee Tool แล้วก็ตัวที่เป็น Elliptical Marquee Tool ที่เป็นตัว selection ในลักษณะของสี่เหลี่ยม และก็วงกลมนะครับ หวังว่าทุกท่านจะได้เข้าใจการทำงานของ selection มากขึ้นนะครับสำหรับ EP นี้นะครับ ลากันไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ